สวัสดีครับเพื่อนๆ Stop Bike ครับวันนี้มาถึงบ้านแพ้วนะครับต้องขอขอบคุณพี่โอหรือช่างโอบ้านแพ้วมากเลยที่สะกิดมานะครับว่ามาดู รถในสำนักเขาไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นรุ่นอะไรยังไงและมีเทคนิคในเรื่องของการ modify อะไรยังไงบ้างพี่โอบอกว่าวันนี้เดี๋ยว เปิดให้ Stop Bike โดยเฉพาะเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โอหรือช่างโอ
ครับผม
บ้านแพ้วเนาะ
โอ้ส่วนส้มก็ได้ครับ
<laughs> จริงๆไม่ได้ทำรถเป็นหลัก
<laughs> ไม่ได้ทำรถเป็นหลักครับ
จริงๆก็มีธุรกิจอยู่ที่บ้าน
ใช่ครับ
นะครับแต่รถเนี่ย เป็นความชอบ
ความชอบ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่โอหรือช่างโอของเราพาไปดูดีกว่าว่า เขาทำรถอะไรรุ่นไหนยังไงบ้าง พาให้พี่โอพาไปดูเลยดีกว่าและนี่ครับ จอดอยู่5คัน
ครับผม
นะครับจอดอยู่5คันแต่ละคันก็มี step ในการทำรถ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ครับ
เอา baby ก่อนเลยไหม
เอาเบบีก่อนเลยก็ได้ครับ
เอา baby ก่อนเลย เป็นรถทิปดีกว่าใช่ไหมพี่
รถทิปครับรถทิปทางนั้นส่วนมากจะเน้นเป็นรถทิปอะครับเพราะว่ารถ
คันนี้ใช่ไหม
กลุ่มแก๊งขับพวกนี้จะเน้นเป็นเราเป็นออกทริปกันเป็นหลักครับ
ครับ
ออกทริปขี่เล่นไป meeting อะไรพวกนี้ครับ
คันนี้มันพิเศษอะไรยังไงบ้างพี่
ก็ถ้าเปรียบเทียบแก้ไขจากของเดิมมาแล้วเราก็ มีแค่ยืดชักครับแล้วก็
ยืดชัก
ยืดช่วงชักครับแล้วก็ เปลี่ยนระบบไฟ แล้วก็เปลี่ยนระบบคลัตช์
ครับ ครับ
แล้วก็ เปลี่ยนคาบูใช่ไหมครับแล้วก็เป็น6เกียร์ครับ
เป็น6เกียร์
ครับผมของเดิมมัน5เกียร์ครับ
เอาละผม หาประเด็นให้เพื่อนๆได้แล้ว6เกียร์เดี๋ยวทำอะไรยังไงเดี๋ยวพี่โอบอกว่าเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆได้รับทราบข้อมูลกันโดยเฉพาะเลยคันนี้
ได้ครับ
ถามพี่โอก่อนว่าพี่โอรับจัดสภาพไหม
ผมส่วนมากไม่ค่อยได้รับจัดสภาพครับ
ทำเครื่องเป็นหลัก
ทำแต่เครื่องเป็นหลักเพราะว่า ในกลุ่มพวกผมเนี่ยในกลุ่มคลับ RX พวกนี้นะครับเขาจะมี
ครับ
เพื่อนๆกันพี่ๆกันที่เขาแบบจัดสภาพขายอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ผมก็เลยไม่ได้รับตรงนี้ไปเพราะว่าเหมือนกับว่า มันมีคนทำเยอะอยู่แล้วครับ
อ
เราก็แบ่งๆกันไปอะไรเงี้ยตรงไหนที่มีใครทำแล้วเราก็ไม่ต้องไปทำมัน
ื ม เราก็เลยเน้นทำเครื่องดีกว่า
เราเน้นทำเครื่องดีกว่า
อืม
เพราะเราอยู่กับสายทำเครื่องมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ตั้งแต่ ตั้งยุคแรกๆเลย
ยุคผมก็เกิดมาจากรถซิ่งยุค 90 เลยล่ะ
<laughs> ไม่งั้นคงไม่มาจับรถ
ใช่
สไตล์นี้นะ
ผมก็เกิดมาจากเด็กซิ่งยุค 90 ซิ่งตั้งแต่สมัยอายุ 15 16 เลยครับ
นะครับใครยุค 90 รู้กันดีนะครับ คันนี้ก็เลยเป็น step อย่างที่พี่โอบอกไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ
ใช่ครับ เบาๆก่อนครับ
เบาๆเมื่อกี้ฟังเสียงแล้วนะ มันก็แบบเบาๆแต่เห็นพี่โอบอกว่าวันนี้เห็นเบาๆนะ เล่นกดไปเกือบ160เหมือนกัน
เกือบ160คิวสตาร์ครับ
คิวสตาร์ โอ้โหแท้รถทรงนี้วิ่ง160
รถทิปนะครับ
เกือบ 160รถทิป
แช่กันจริงๆจังๆเลยอันนี้ครับ
นะครับ อันนี้ ถ้ารถในสไตล์เนี้ย step เนี้ยพี่งบแพงทำแพงไหม
หมายถึงว่าทำแต่เครื่องใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาแต่เครื่องใช่ไหมครับ รวมท่อด้วย ถ้าเป็น6เกียร์ด้วยแต่6เกียร์มันก็จะแพงขึ้นมานิดนึงครับ
ครับ
รวมมันจะต้องสมมุติว่าเราต้องฟิตเครื่องใหม่หมดเลยด้วยนะเปลี่ยนก้านแท้
ครับ
ลูกปงลูกปืนซีลแผ่นโค้งแผ่นคลัตช์อะไรทำที่เราใหม่จบหมดเนี่ยผมว่าน่าตกประมาณ 40,000 กว่า
40,000 กว่า
รวมระบบไฟด้วยอะไรด้วยครับแต่อันนี้
ระบบ
ผมต้องพูดอธิบายตรงนี้ก่อนนิดนึงว่ารถตระกูล RX KRS เนี่ยมันมีจุดด้อยอยู่2อย่างก่อนเลยคือระบบไฟกับระบบคลัตช์2อย่างนี้นะครับ2อย่างนี้คือถ้าเราจะทำความแรงทำให้มันเป็นรถเริ่มแต่งเนี่ยถ้าเราไม่เปลี่ยน2อย่างอันนี้มันจะต่อยอดไปอย่างอื่นไม่ได้เลยเพราะมันเป็นจุดที่ด้อยที่สุด
ต่อยอดยาก
ถูกไหมครับมันก็เลยแพงกว่าเปรียบเทียบกันสมมุติว่าถ้าเราจะไปทำรถที่มันเป็น
ครับ
RXZ อย่างเงี้ย
ครับ
ที่ระบบไฟระบบคลัตช์มันดีกว่าอยู่แล้วเกียร์มันดีกว่าอยู่แล้วเงี้ยมันจะ soft ลงมากว่าเลย
อ๋อ
มันจะ soft ลงมากว่าเลยตรงเนี้ยคือมันเป็นวัสดุที่ต้องทำก่อนครับอันดับเบื้องต้นเลยกรณีสมมุติว่าพี่เริ่มเล่นรถตระกูล
ที่ต้องทำ
RXKRS เริ่มต้นใหม่เลยอ่ะไม่ต้องแบบว่าเน้นให้เครื่องแรงก็ได้พี่จะเอาแค่มาขี่ให้สวยขี่สนุกฟิตเครื่องดีๆอะไรเงี้ย
ครับ ขี่หล่อๆนะ
ที่พี่ต้องทำ2อย่างเลยคือระบบคลัตช์กับระบบไฟก่อนเลยอันดับแรก เพื่อให้มันรถมันเป็นรถที่สมบูรณ์ที่สุดพอเราทำแค่2อย่างพวกนี้ปุ๊บใช่ไหม
มันจุด ครับ
อย่างอื่นเนี่ยพี่เป็นเดิมหมดเลยเสื้อเดิมไม่ได้ปรับแต่งอะไหล่แท้เครื่องอะไรพวกนี้ฟิตหมดนะรถพี่จะขี่ดีมากเลยแหละ
ฮะ ครับ นี่เป็นจุดบอดของเขา
ใช่มันเป็นอย่างเงี้ยพูดง่ายๆคือว่าในราคา 40,000 กว่าเนี้ยถ้าสมมติว่าระบบคลัตช์มันระบบไฟมันดีอยู่แล้วติดรถมาอยู่แล้วถ้าเปรียบเทียบกันกรณีถ้าเป็นรถ JR นะสมมตินะ
ครับ
ระบบคลัตช์ระบบไฟมันดีอยู่แล้วเงี้ยแม่งเหลือแค่ประมาณ 30,000 กว่าบาทเอง
อ๋อเพราะต้องยอมรับว่าอย่างพวก RXZ หรือ JR อะไรเงี้ยมันเป็นรถยุคหลังมา
ใช่ครับใช่ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เป็นรถที่พัฒนามาแล้ว นะครับเป็นเครื่องที่พัฒนามาแล้วอันนี้มันเป็นเครื่องยุคแรกๆเนาะ
ยุคแรกๆเลยที่ว่ามันเป็นเทคโนโลยีเมื่อยุค
ใช่
80 เลยครับ
ใช่ใช่
ย้อนไปถึงตอนนี้ก็ต้องมีถึง30 ปีครับ
ใช่ใช่
เราเอาเทคโนโลยีที่มันเป็นปี 2000 ขึ้นมาใส่นี่ถือว่าผมถือว่าแม่งก็โอเคแล้ว
เนาะมาแปลงใส่อะ
ใช่ครับ
คันนี้ถัดมาเป็นทรงจิ๊กโก๋อีกเหมือนกัน อันนี้รถทิปไหมครับพี่
อันนี้ก็ทิปเหมือนกันครับ
ทิปเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่อันนี้ทิปเพิ่ม step
เพิ่ม step ขึ้นมาอีกครับ
เพิ่ม step อะไรบ้างครับพี่
อันนี้ก็คือยืดชักนี่เราจะยืดเยอะขึ้นแล้ว ยืดเยอะขึ้นอันนี้จากอันนี้ยืดแค่มิลเดียวใช่ไหมอันนี้จะยืดเป็น2มิลครึ่ง
อืม ครับ โอ้
2มิลครึ่งก็คือจากรถตระกูลนี้เดิมๆมันชัก50มิลใช่ไหมครับ
ครับ
ไอ้คันนั้นยืดมิลเดียวก็เป็นชัก52ชัก 52ก็คือเท่ากับรถ125คลาสรถบ้านเราแล้ว
อ่า ครับ
ถูกไหมครับแต่อันนี้มันจะเป็นชัก2มิลครึ่ง ก็บวกไปอีก5มิลขึ้นลงก็จะเป็นชัก55ก็จะมาประมาณ150บ้านเราแล้ว
อืม อืม ครับอืมอืมอืม
ชัก 105แล้วก็ลูกสูบก็จะเป็นลูก 60.5 ที่ผมใช้อยู่จะเป็นลูกประมาณสตาร์ทที่ประมาณนี้ตลอด
อ๋อ
60.5 คือเป็นลูก
ครับ
KR ไซส์150แต่เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดอีกทีนึงว่าทำไมมันถึงต้องเป็นลูก
อืม เดี๋ยว
KR ไซส์ 150
อันนี้ฟังเป็นออเดอร์ไปก่อน
เดี๋ยวมันจะต้องมีจุดอีกทีครับว่าทำไมมันต้องเป็นตรงนั้นมันมีรายละเอียดครับพวกนี้
ครับเพราะรายละเอียด พี่โอบอกเดี๋ยวรายละเอียดจัดมาให้เพื่อนๆ Stop Bike เต็มกราฟเลยล่ะ
มันมีรายละเอียดอีก ครับ ครับผม
นะครับ
อันนี้ก็เป็นระบบไฟก็ปรับแต่งแล้วเปลี่ยนเป็นแค่กล่อง N สองคันนี้จะเป็นกล่อง N นะครับ
อ๋อเป็นกล่องเอ็น
แค่เป็นกล่อง NSR ติดรถบ้านเราไงครับ
ครับ
ลีดก็ยังเป็นลีด4พวกลีดรถตระกูลบ้านเราครับลีด RXZ เปลี่ยนแผ่นเป็นแผ่นคาร์บอนแผ่นขาวอะไรก็แล้วแต่ไป
ครับ
คาบูก็ยังเป็นคาบูเคเหลี่ยม34อะไรพวกนี้ซื้อได้ทั่วไปตามแอป
อื มอืมอืมอืม
แล้วเราก็ปรับแต่งล้วงใส่ปากแต่จะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่สไตล์เราอีกทีนึงเนี้ย
ครับ พี่โอผมสังเกตนิดนึงชุดคลัตช์ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับอันนี้จะเป็นคลัตช์น้ำมัน
ครับ อันนี้มีคลัตช์น้ำมัน
คันนี้จะเป็นคลัตช์แบบ JR
ครับ
มันจะเป็นใช้สาย
เดี๋ยวอยู่อันนี้ครับนี่คลัตช์ JR
ครับผม
นะครับ ผมลองกดนิดนึงขออนุญาตกดครับ อันนี้ก็จะมีตึงตึงตึงมือหน่อย
กินแรงนิดนึง ตึงๆนิดนึง
เดี๋ยวมากดฝั่งนี้ โอ้
นุ่มกว่ากัน
นุ่ม นุ่ม
นุ่มกว่า
นุ่มแบบเห็นชัดเจนเลย
นุ่มกว่า ในกรณีที่จำนวนแผ่นคลัตช์เท่ากันสปริง5ตัวเหมือนกันด้วยนะครับ
ครับ
สปริงก็เหมือนกันด้วยแต่ว่าความนิ่มความแข็งมันต่างกันเลยเพราะอันนี้มันเป็นระบบน้ำมันเป็นระบบไฮดรอลิกมันต้องนิ่มกว่า
ใช่ ครับ
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าแปลงมาจากรถใหญ่ด้วย
ก็มันก็ดัดแปลงมาจากคล้ายๆตระกูลรถดูคติครับ
ครับ
รถดูคติก็คือปั๊มคลัตช์มันจะติดตั้งแถวๆตรงนี้เหมือนกัน
ครับ
ระบบคลัตช์ก็มีปั๊มบนเหมือนกันแล้วก็มีปั๊มล่างอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ
ใช่ครับแล้วก็ใช้หลักการตรงนั้นเข้าไป
อื ม
เดี๋ยวเรามาคุยอีกทีนึงว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
นี่ อืมโอเค แปลงต้องแปลงเยอะไหมพี่มันเป็นคลัตช์น้ำมันแบบนี้
แปลงคลัตช์น้ำมันแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็คือปกติแล้วอะสมมุติกรณีที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ข้างต้นแล้วว่าระบบคลัตช์พวกนี้เราต้องเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ๆแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ชามคลัตช์หรือระบบแผ่นคลัตช์ฝั่งนี้ที่อยู่ในนี้เราใช้เป็นของตระกูลรถรุ่นใหม่ๆได้เลย JR RXZ VR TZM อะไรพวกนี้แต่ถ้าเป็น JR ชามมันเหมือนกันแต่ระบบคลัตช์มันจะไม่เหมือนกันนะครับระบบคลัตช์
อ่าครับ
JR มันจะดึงจากฝั่งนี้ออกมา
อ่าครับอ่าครับ
ถูกไหมครับแต่ว่าชามคลัตช์แผ่นคลัตช์และอะไรพวกนี้สปริงคลัตช์หรืออะไรพวกนี้มันคือตัวเดียวกันมันใส่ร่วมกันได้เลยผิดกันที่ระบบอย่างเดียว
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นคือว่าถ้าเป็นระบบคลัตช์น้ำมันที่มันดันจากฝั่งนู้นมามันก็คือจะอ้างอิงจากของเดิมที่มันเป็น RKRS
ครับ
เพราะว่า RKRS ของเดิมเนี่ยมันจะเป็นระบบเฟืองเดยหมูที่ดันจากฝั่งนี้เข้าไปผ่านแกนลูกเบี้ยวจากสายฝั่งนี้
อืม ครับ
แต่ทีเนี้ยปัญหามันเกิดขึ้นว่ารถพวกนี้มันเป็นรถเก่า
อืม
ใช้มานานๆนะครับแกนเฟืองเดยหมูตรงนี้มันสึกพอมันสึกปุ๊บเวลาคลัตช์ที่มันเรากำคลัตช์เนี่ยจะให้มันวิ่งเข้าไปข้างในเนี่ยมันทำงานได้ไม่เต็มที่
สึก ครับ
มันชนะแรงสปริงไม่ได้ครับมันก็จะคลัตช์มันทำงานไม่เต็มที่ครับแทนที่มันจะวิ่งไปฝั่งนู้นมันจะไม่วิ่งครับมันจะย้อนกลับมาฝั่งนี้แหละเพราะว่าร่องเดยหมูมันหลวมเพราะฉะนั้นคือว่าผมก็เลยออกแบบคิดให้มันเป็นระบบ
ครับ อืม อืม
คลัตช์น้ำมันตรงนี้ขึ้นมาแทนซึ่งมันก็คล้ายๆกับพวก
ขัดน้ำมันซะเลย
VR RXZ ครับเพราะว่า VR RXZ TZM อ่ะมันจะเป็นแกนลูกเบี้ยวฝั่งนี้ครับดึงจากตรงนี้แล้วก็เป็นลูกเบี้ยวผลักแกนไปข้างใน
ครับ ครับ
แต่ผมไม่ใช้เป็นแกนลูกเบี้ยวนะครับผมใช้เป็นปั๊มตัวนี้
อืม
ดันแกนคลัตช์ตัวนี้แทนเข้าไปติดตั้งแทนเข้าไปแค่นั้นเองครับมันก็ทำงานได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะนิ่มกว่าแค่นี้เพราะว่ามันทดกำลังกว่า
อืม อืม จะนิ่มนิ่ม อืมโหแปลงถ้าแปลงอย่างนี้แปลงแค่ตัวชุดคลัตช์แพงไหมพี่
แปลงแค่ตัวชุดคลัตช์แพงไหมแปลงแค่ตัวชุดคลัตช์มันไม่แพงหรอกครับมันจะแพงแค่ ตัวเลือกของปั๊มบน
อ๋อ
ที่เราจะใช้เป็นอย่างถูกสุดๆง่ายๆที่สุดที่ผมทำบ่อยสุดคือปั๊มเบรกหลัง Yamaha NMAX ที่มันเป็นดิสเหมือนกันเราสามารถเอามา
ครับ ครับ
adapt ให้มันใช้กับระบบอันนี้ได้
อืม
ใช่ไหมครับหรือว่าถ้าแบบว่าคนเล่นสายหาอะไหล่มือสองหน่อยก็เป็นแบบไอ้คันนู้นผมเป็นปั๊มคลัตช์รถพวกสี่สูบเชียงกงนิชชินหรือที่เป็นปั๊มลอยอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมครับ
ก็ดีขึ้นมาอีกหน่อยราคาถูกขึ้นมาอีกราคาแพงขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ก็ใช้ได้แล้วก็
อืม
up ขึ้นมาอีกเลยก็เป็นพวก
อัพขึ้นมาหน่อย
Brembo นะครับเป็นพวกปั๊มฐานดำหรืออะไรพวกนี้
อืม อ่าครับ
แต่ถ้าผมเคยทำลูกค้าไปแบบแพงๆเลยเขาชอบรถอะไรก็เป็นพวกอิตาลีโลโก้ขาวโลโก้แดงลอสซี่อะไรพวกนั้นไปเลยก็ใส่ได้เหมือนกันครับ
อืม อืม อืมอ่ะเดี๋ยวมาดูคันนี้กัน
เอาให้ชัวร์นะคันนี้โอเค อ่ะ มา เร่งไม่เหมือน
อันนี้ก็คลัตช์น้ำมันเหมือนกัน
คันนี้คลัตช์น้ำมันเหมือนกันครับ
อันนี้เป็นสเต็ปทิปเหมือนกันใช่ไหมพี่
รถทิปทั้งนั้นครับ
อ๋อนะครับ อันนี้สเต็ปเครื่องลูกเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างครับพี่
อันนี้ลูก60ครึ่งครับแต่ชักเยอะกว่า ต่อบนเหมือนคันเทาเนี่ยครับ
ต่อบนนะครับ
ต่อบนเหมือนกันครับ
สเต็ปเท่าสเต็ปเครื่องเท่ากับคันนู้นเลย
คันนี้ชัก 4มิลครับ
อ๋อ
คันนี้ชัก 2.5 ถ้าคันนี้ชัก 4 ลูก60เท่ากัน
อ๋อ ไอ้ชักสี่ โหดกว่า
6กว่าโหดกว่า
และคันนี้ฟังเสียงแล้วด้วย โหดจริง นะครับ
แล้วก็เป็น6เกียร์เหมือนกันลีดเป็นลีด V-Force คาบูเป็นKTM 125 short body แล้วก็กล่องไฟระบบไฟข้างล่างก็เป็นเหมือนกันครับสไตล์ผมชุดไฟ
ครับ
JR ปรับแต่งนะแต่กล่องตัวนี้จะเป็นกล่องแดดและพวกกล่องซิ่งแล้ว
ครับ
จะเป็นกล่องแต่งแล้วจะไม่ได้เป็นกล่อง N แล้วครับ
ครับอ๋อไม่ใช่กล่องเอ็นแล้ว
ไม่ใช่กล่อง N แล้วครับ
นี่แค่3คันนะเนี่ยยังไม่ไปถึงรถแข่งเลยนะพี่ คันนู้นเป็นรถลูกค้าใช่ไหมพี่สีขาว
สีขาวเป็นรถลูกค้าครับ
ครับเอามา เอา
ก็เดี๋ยวจัดเรื่องเครื่องใหม่นิดหน่อยแล้วก็อุบัติเหตุมาครับเดี๋ยวเราก็ซ่อมกันไป
อืม
เปลี่ยนแกนเปลี่ยนกระบอกเปลี่ยนอะไรพวกนี้ครับแล้วก็เพิ่ม น่าจะใส่เกียร์คันนี้ทำเป็น5เกียร์นะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นเกียร์ซิ่งใหม่หมดเลย
อ๋อไปทำเกียร์ซิ่ง
ทำ 5เกียร์แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นเกียร์ซิ่งใหม่หมดเลยครับแล้วก็มาเซตรายละเอียดเซตท่อใหม่เซตเสื้อใหม่อะไรครับ
ครับ นี่ท่อเขา
แค่นั้นแหละแต่งเสื้อเพิ่มไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เพราะว่าลูกค้าเขาก็เก็บสภาพเพิ่มใส่ของใส่อะไรมาบ้างแล้วครับชุด
ฮะ
ไฟอะไรเขาก็ทำกันมาแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดเพิ่มไปอีกทีนึง
ทำ มาถึงคันนี้
จอดน้ำมันบูดนะ
โอ้รถแข่ง
รถแข่งครับ
คันนี้ลงแข่งรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างครับพี่
รุ่นเป็นเขาเรียกว่าเป็น Club Race Club Race ก็คือหมายความว่าเราแข่งกันในเฉพาะกลุ่มของพวกเราอย่างเงี้ยใช่ครับ
เฉพาะกลุ่ม ครับ
เป็นรุ่นเขาเรียก street
street
ไม่เกิน61ไม่ใช่ street พูดผิดครับตลอครับ street มันมีก่อนหน้านี้แล้วอันนี้เขาเรียกตลอ
อ๋อ ครับ อ๋อ
ไม่เกิน 61มิล
อ๋อ
กติกาก็คือลูกสูบไม่เกิน61มิล ใช่ไหมครับช่วงชักไม่เกิน 1.5 ใช่ไหมครับแล้วก็เสื้อสูบปรับแต่งได้เต็มที่แต่ว่าห้ามต่อบน
ครับ ครับ อ๋อ
คือว่าคุณห้ามต่อบนน
คึรับ
กออกไหมครับแล้วก็5เกียร์เหมือนกัน
ครับ
ชุดไฟเปิดชุดคลัตช์เปิด
อืม
ลีด4แผ่นขาวติดรถในประเทศก็คือลีด4ที่ติดรถบ้านเราเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็คาบูไม่เกิน30 คือข้อเหวี่ยงปรับแต่งเต็มที่คือกติกาคือให้ทุกคนทำอยู่ภายใต้กติกาเดียวกันพื้นฐานเหมือนกันเงี้ยครับ
อืม ครับ จะได้ไม่ต้อง
อาจจะมีราย
ได้เปรียบเสียเปรียบกัน
ละเอียดตรง นู่นนี้ตรงแต่ละสำนักอาจจะมีปลีกย่อยลงไปนิดหน่อยที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยครับ
ก็เป็นในเรื่องของรายละเอียดแหละแต่ก็ต้องอยู่ภายใต้กติกาเนาะ
รายละเอียดอย่างอื่น แต่อยู่ภายใต้อันนี้คือช่วงชักไม่เกิน 1.5 ลูกสูบไม่เกิน 61 คาบู 30 ลีดขาว 5 เกียร์
อืม อันนี้ถามล้อถามชุดจานไฟหน่อยครับพี่ ชุดเดิมไหม
ไม่เดิมครับ
ไม่เดิม
ไม่เดิมครับ จานไฟอันนี้
อันนี้มีการปรับแต่งอะไรยังไงบ้างพี่
จานไฟเป็นจานไฟ นูโวแต่ว่าเรามาเพิ่ม
เอาเหรอ
weight ตรงนี้เข้าไป
เอาเหรอ
ใช่ครับ จานไฟนูโวแล้วมาเพิ่ม weight ตรงนี้เข้าไปอีกเพราะว่าจานไฟนูโวอ่ะมันเบาไปนิดนึง
ครับ
ผมก็มาเพิ่ม weight ให้มันหนักขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่หนักเหมือนเท่าพวกรถทิปที่ใช้อยู่
เพิ่มเวท ให้มันหนัก อ๋อ
อย่างรถทิปมันก็จะหนัก ขึ้นไปอีกนิดนึงเพราะว่าถ้าเบาๆมันจะไม่ค่อยมีกำลัง
ครับ
แต่ว่าอันเนี้ย เบากว่ารถทิปที่ใช้นิดนึงแต่ก็ไม่ได้เบาเท่านูโว
อ๋อ
standard เนี้ยครับ
ครับ โอ คันนี้วิ่งอยู่เวลาเท่าไหร่พี่
รถผมเจ้าของสถิติ 12.6 เร็วที่สุด
12.6
เร็วที่สุดในรุ่นยังไม่มีใครล้มได้
ระยะทางเท่าไหร่นะครับ
402 เมตร
402 เมตรใคร
สถิติทั้งหมด 8 สนามผมไม่ได้เข้าร่วม 2 สนาม
ครับ
เข้าที่ 2 สนามหนึ่งนอกนั้นที่ 1 ทั้งหมด
โอ้โห คันนี้ใครขี่นะพี่
ผมขี่เอง
ขี่เอง พี่โอขี่เองโอ้โหแท้
เพราะว่ากติกามันเป็นนักแข่งมือใหม่ครับ
อ๋อ
มือใหม่แล้วก็หน้าใหม่อย่างเงี้ยแล้วก็ภายใต้น้ำหนักเท่ากันหมด140คนรวมรถ
อ๋อ คนลุมรถ
คือทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ
ครับ
ฮะ
นี่ครับรถแข่งเขา นะครับอุ้ย ท่อ เดินมาฝั่งนี้สังเกตเห็นท่อ มันไม่ใช่ท่อม้วน
มันไม่ใช่ท่อม้วน
พี่แล้วใช้
เป็นผมคนเดียวที่ใช้ท่อรอด
แล้วมันแมทกันเหรอพี่มัน
มันก็เราก็ต้องปรับเซตอย่างอื่นเข้าหาครับ เรื่องของสไตล์การทำเสื้อพวกระบบไฟฝาอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
เพราะว่าอย่างอื่นคือมันเขาบีบไว้โดยกติกาคือมันต้องเหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ขนาดลูกสูบช่วงชักหรืออะไรพวกนี้ทีนี้พอเราจะมาเป็นท่ออย่างเงี้ยรายละเอียดอย่างอื่นที่มันอยู่ภายในเงี้ยเราต้องไม่เหมือนคนอื่นแน่นอน
มาใส่ท่อรอดสเปคท่อนี่เอามาจากไหนครับพี่
ช่างเล็กอูดอ้อมน้อยครับ
โอ้โห ไม่ไกลไม่ไกลเลยอยู่ใกล้ๆนี่เอง
ครับแล้วเราก็มาบีบให้มันเล็กลงอย่างเงี้ยครับ ต้องบีบให้มันเล็กลงเพราะว่าซีซีมันไม่เหมือนพวกรถ150 ของท่อต้นแบบใช่ไหมครับเราก็ต้องบีบทุกอย่างให้มันเล็กลงก่อน
ครับพี่ ครับ ท่อใบนี้น่าจะทำมานานแล้วเนาะ
ตั้งแต่เริ่มแข่งปีที่แล้วอะ
โอ้เหรอ นะครับพอดู
ตั้งแต่เริ่มแข่งเมื่อปีที่แล้วครับ
ทรงมาแล้วนี่ สมมุกสมบันมาเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวน่าจะมีท่อชุดใหม่ มาใส่
ตีรอไว้แล้วครับ
ตีรอไว้แล้วด้วยพี่
มีรถชุดใหม่เนี่ยผมเตรียมเอาไว้อีกแล้วเพื่อจะแข่งปีหน้าเสื้อสูบคืออะไรคือเราเตรียม
อ๋อ
step ใหม่รอไว้แล้ว
แต่ก็ยังใช้คันนี้แข่งอยู่เหมือนเดิม
ต้องเป็นคันนี้ครับ
เนี่ยนะเนี่ยใครเห็นรถทรงสนิมแบบนี้นะครับเนี่ยถังสนิมแบบนี้นะ โอ้โหใครจะไปรู้วิ่งได้ขนาดนี้ โอ้โห ที่นี่ชอบทำถังทรงสนิมเหมือนกันเนาะ <laughs> แต่ผมว่ามันดูคลาสสิกดีนะมันดูเรโทรเลยอะ เรโทรสายโหดด้วยนะ
เรโทรครับเรโทร
โอ้โห นะครับ แล้วเรื่องสเปคเครื่องยนต์นะครับ
ก็คือเดิมๆมัน50อย่างที่ผมบอกใช่ไหม
ครับ
พอเราทำเป็น 1.5 เนี่ยมันก็คือต้องชักไม่เกิน53เวลาตรวจวัดแล้วทุกคัน ฮะเสื้อสูบห้ามต่อบน
ชุดคอย
ใช่ครับ
ของตรง
คาจิว่า
คาจิว่า
NSR Pro NS Pro Arm อะไรพวกนี้ใช้ด้วยกันได้ครับ
แล้วกล่องไฟอะพี่
ก็เป็นกล่องแดดกล่องซิ่งเนี่ยครับ
กล่องซิ่งเนาะ
แต่ว่ารายละเอียดข้างในก็คืออย่างที่บอกครับกล่องซิ่งเหมือนกันแต่ว่ากราฟไฟแต่ละสำนักมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ไม่เหมือนกัน
แต่ละ setting ที่เราจะมาใส่ให้มันเหมาะกับรถเรามันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อื เอาละเอาพอประมาณนี้ก่อนเห็นคันนี้ออกไปอาละวาดอีกแน่นอน นะครับ
เดี๋ยวถ้ามีจัดแข่งได้ออกไปแน่นอนครับเพราะว่าก็เขาก็เคี่ยวกำกันทุกสำนักอะครับ
<laughs>
แต่ว่ามันเป็น club race ครับเราแข่งกันแบบพี่น้องในกลุ่มสนุกสนุกครับใช่เพราะว่า
นะสนุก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 มากกว่า
คนที่แข่งกันอยู่เนี่ยเวลาไปทริปมันก็ไปเที่ยวด้วยกัน
ครับ
ไปทำบุญด้วยกันไปมันรู้จักกันอยู่ครับเวลามี
ก็รู้จักกันอยู่อะอยู่กันในวงอะ
meeting ก็เจอกันเขาก็กินเหล้ากินเบียร์ด้วยกันสนุกสนาน
เหมือน ปาร์ตี้เหมือนกัน
ใช่ครับมันเป็น club race เขาเรียก club race
นะครับอันนี้เป็นรถในสำนักของช่างโอ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวรายละเอียดอย่างอื่นยังมีให้เพื่อนๆได้ชมกันอย่างเต็มอิ่มแน่นอนเดี๋ยวไปค่อยไปดูกันต่อว่าใน EP 2 จะเป็นอะไรยังไงนะครับอันนี้เป็น EP 1 ไปก่อนนะพี่โอนะ
EP เปิดตัว EP เปิดตัว
ใช่ ใช่เป็น EP แรกไปก่อนเดี๋ยวไปดู step ต่อไปหรือ EP ต่อไปนะครับผมบอกไว้เลยว่าเข้มข้นอย่างแน่นอนใน EP แรกขอขอบคุณพี่โอมากเลยที่สกิด Stop Bike มา ได้มาเห็นรถ ตระกูล RX K RXS นะครับแบบนี้
RXS ใช่ครับ
แหมชื่นใจชื่นใจผมเองก็ชอบนะชอบเหมือนกันเพราะว่า
มันต้องเป็นคนที่แบบว่าใจรัก
เป็นรถ
รักที่แบบว่ารถพวกเนี้ยครับ
เห็นรถแล้วนึกถึงวัยเด็กๆนะรถพวกนี้นะพี่เนาะ
ใช่ครับ เราพ่อเราขี่เรานั่งถัง ใช่ไหม พ่อเราขี่เรานั่งถัง
<laughs> ใช่เลย เราจะนั่งถังรับลมตลอดโอเคอันนี้เป็น EP แรกเปิดตัวไปก่อนเดี๋ยวมาติดตาม EP 2 ว่าจะเป็นเรื่องอะไรยังไงครับ